สูบโนวาตีปอกจัดให้เลยแหละนะครับ <laughs> จัดให้เมื่อเย็นนะครับผม ตอนนี้ร้อนแล้วนะครับผมจัดให้เมื่อเย็นตอนนี้ร้อนแล้วมืดแล้วนะครับผม ร้อนครับตีปอกครับ นี่ครับผม มาทิ้งไว้เกือบเดือนนะครับทำสามชั่วโมงถึงไหมถึงสามชั่วโมงไหม ไม่ถึง <laughs> นี่ครับได้คิวนะครับ ได้คิวแล้วก็ทำเลยนะครับผม โอ้โห รอคิวอยู่นะครับ โนวา ตีปอกนะครับ ตีนเสื้อใช้ของเวฟนี่ <laughs> เดี๋ยวเปิดไอ้นี่ไฟให้ดูนะครับเผื่อ เอฟ ซี สนใจนะครับ นี่มีรูพอร์ตอะไรเรียบร้อยนะครับ เห็นไหม ตีปอกนะครับ ตีนเสื้อยาวเท่าเวฟ มีประกงประเก็นด้วยชักยาว <laughs> ก้านยาวนะครับคันนี้ นี่ ด้านหน้านะครับ ตัวนี้อีกตัวนึงนะครับ โนวาเหมือนกันนะครับ เยอะวันนี้เกือบสิบตัวแหละนะครับ อันนี้ที่ว่ามาให้หน้าร้านแต่ต่างจังหวัด อันนี้ก็ <coughs> โนวาเหมือนกัน นะครับ แล้วก็แดดโอ้โหสองจังหวะ ไม่รู้ไปเอาข่าวที่ไหนมาว่าทำวิ่งนะครับ ส่งมาทำมันใหญ่เลยนะครับผม <laughs> เดี๋ยวให้ดู เมื่อสิบห้าปีที่แล้วดีกว่า นี่ ลีดสี่อ่าแฮนด์ล่าง ลูกแกมชักมินสองคาบูเดิมนะครับผม นี่คันนี้สิบกว่าปีแล้วนะครับทำลงสนามแต่ก่อนมีแค่สองร้อยหนึ่งเมตรนะครับ กล่อง อี เจ็ด ของอาจารย์วิโรจน์นะครับผม นี่ เกียร์คู่หมดเลยนะครับ นี่ เดี๋ยววันหนึ่งจะเอามาล้างสักหน่อยครับ เพราะว่า ไม่มีที่จอดนะครับผม อันนี้ที่ว่าส่งมาใหม่อีกอะโอ้โห เป็นกองเลยครับ เอฟ ซี เป็นคันรถเลยครับ เอามาส่งกันทีนึงนะครับ นี่ครับ นี่ก็สูตรเดียวกันเลยนะครับ ดันโลนะครับ เสียงมันหวานดีนะครับผม เจ้าของรถก็ชอบนะครับ ช่างสมัยก่อนนะครับ ก็ ชอบสไตล์สองจังหวะนะครับผม มีเงินก็ไม่ซื้อสี่จังหวะเขาว่า นะครับผม ชอบสองจังหวะ <laughs> อยากทำสองจังหวะ ครับ แล้วก็นะครับ มีอีกนะครับผม เดี๋ยวยังหาไม่เจอนะครับ สองจังหวะส่งมาทำเยอะมากช่วงเนี้ยนะครับ ไม่รู้ว่าหาที่ตีปอกกันไม่ได้หรือยังไงนะครับ บางคนก็ให้ตีด้วยแล้วก็ให้แยงด้วยก็มี นะครับ อืม เดินหาไม่เจอครับ นี่ก็สองจังหวะนะครับ เนี่ย แต่เสื้อน่าจะไปทำอยู่นะครับผม หาไม่เจอครับ หลายตัวเลยอะสองจังหวะนะครับ มีทั้งแดดทั้งโนวาทั้งเคเทน่านะครับ นี่ เค อาร์ เซอร์บิโก้ ที แซด นะครับ รับตีปอกหมดนะครับผม เอ ร้อย <laughs> อะไรเงี้ยนะครับ มาได้ครับจัดให้นะครับ อันนี้สี่จังหวะนะครับ งานหลักเลยนะครับ อืม โตมาในช่วงยุคปลายสองจังหวะ กับต้น ต้นยุคสี่จังหวะนะครับผม ก็ ผสมผสานกันนะครับสองบ้างสี่บ้างนะครับผม ก็รับทำหมดแหละจริงๆอ่ะนะครับทั้งสองจังหวะสี่จังหวะนะครับ มาดูฝานี้ดีกว่านะครับ ลูกค้าเพิ่งเอามาทำนะครับผม มีช่องแอร์ด้วยเห็นไหมเอาไว้ระบายอากาศระบายความร้อน แต่จริงๆผมบอกเลยนะ ถ้ามันอยู่ในเบ้าอย่างนี้จะให้เจาะเป็นหลุมเป็นถ้ำลึกเข้าไปมันยังไงมันก็ร้อน เพราะมันอยู่ในห้องเผาไหม้นะครับ มันจะไม่ได้ช่วยลดอะไรหรอกนะครับ เว้นแต่จากว่าเจาะมันเยอะๆแล้วฝามันโล่งนะครับ ความร้อนมันก็น้อยหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ถ้าฝามันแคบยังไงความร้อนก็เยอะนะครับผม เนี่ยยิ่งลูกห้าแปดเนี่ยวาล์วเดิมด้วยนะ โอ้โห สองพันยี่สิบเอ็ด ห้าแปดวาล์วเดิมนะครับ ชักสักสามมิลนะครับแน่นมากเลยครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เอามาขยายวาล์วนะครับผม ขยายวาล์วนะครับ เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับผม สองวันเสร็จนะครับผม เดี๋ยวรอคิวก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ สองจังหวะเยอะมากครับ สองจังหวะอาละวาดครับ นี่ก็ ลีดสี่นะครับ ลีดสี่แล้วก็ ควานรอบแข้ง